สวัสดีครับ วันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกหก พบกับผมกิตติพงศ์ที่ปรึกษา ไอ วี Global นะครับ เรามาดูภูมิรัฐศาสตร์ทางการเมืองที่ตอนนี้ทะยานขึ้นไปรุนแรงมากสำหรับจีนกับอเมริกาในเรื่องของไซเบอร์ ความมั่นคงที่จะ จีนได้สั่งแบนของไมครอนอย่างที่บอกไปแล้วเมื่อวาน มันคือชัดเจนเป็นอันดับ สี่ ของโลกที่ทำให้อเมริกาต้อง ตกใจและก็ต้องรีบละจะต้องคุยกับจีนโดยโจไบเดนกับสีจิ้นผิงขอพบ เพราะไหนบอกว่าจีนจะเปิดประเทศและปล่อยให้ทุกคนเข้าไปลงทุนได้ไม่มีอะไร แต่ในเมื่ออเมริกาเป็นผู้แบนและ sanction จีนก่อนในเรื่องของไซเบอร์ทั้งหมดของบริษัทจีนต่างๆ โดนไปเป็น สิบ ถึง ยี่สิบ สามสิบ บริษัท จีนแค่เริ่มต้นเรื่องของไมครอน เพราะเป็นอันดับ สี่ ของโลกในการเป็น supply chain ปัญหาล่ะครับ นี่คือการเข้าถึงฉันจีนเขาไม่สนใจเพราะเป็นกลัวเหมือนกันเรื่องความมั่นคงทุกชิปทุกชนิดจากไมครอน อาจจะเป็นเรื่องของความมั่นคงของประเทศจีนก็ได้ อย่างที่อเมริกาใช้กับจีนมาตลอด ห้าหก ปีที่ผ่านมากลับมาดูตรงนี้นะครับ เรื่องของ debt ceiling ที่อเมริกายังตกลงไม่ได้ ในขณะที่โจไบเดนยังจะเก็บภาษีของสำหรับคนรวยขณะที่ริพับลิกันต้องการให้ cut spending ลงมา ไม่ใช่เป็นเรื่องของ budget default อยู่ มันคือการใช้จ่าย ไม่ใช่มาจากรายได้ revenue นี่คือความเห็นต่าง ฉะนั้นจะตกยังไงก็จะตกลงให้ได้ก่อนที่จะหนึ่งมิถุนาที่จะเป็น default นี่คือภาพรวม อย่างที่เจเน็ต เยลลินเตือนเป็นครั้งที่สามแล้ว นี่แหละครับมีผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจโลกอันพอสมควร ฉันไม่ต้องแปลกใจนะครับ แล้วก็มติของ จี เซเว่น นั้น ที่กำลังพูดถึงกล่าวถึงจีนกล่าวหารัสเซียไปแล้ว แล้วกล่าวหาจีนในเรื่องของความมั่นคง และในเรื่องของการแทรกแซงเศรษฐกิจโลก และในเรื่องของไต้หวันอีก นี่คือภาพรวม แต่ทุกคนแถลงก็ยังอยู่ในระดับที่ไม่กล้า เพราะว่าจีนเป็นผู้บริโภคใหญ่ และมีอิทธิพลพอสมควร ฉันไม่แปลกใจในอเมริกาถึงได้หัวข้อเลยว่าจีน supply chain กระทบกับเศรษฐกิจโลก นี่คือภาพรวมที่เขากำลังเฝ้าติดตาม จริงๆเนี่ยมันก่อตัวมาเพราะคุณแพ้ในเรื่องของการการค้า เพราะจีนมีผู้บริโภคใหญ่ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน อเมริกา สามร้อยแปดสิบ ล้านคน แต่ทุกอย่างผลิตที่จีนและส่งไปขายทั่วโลก ต้นทุนก็ถูกกว่า มันชัดเจนอยู่แล้ว ฉะนั้นจะเห็นการ diversify ของกลุ่มชิปเซมิคอนดักเตอร์เทคโนโลยี เอ ไอ พุ่งเป้ามาอย่างมาก ฉะนั้นเมื่อแบนไมครอน ผู้ที่ได้คือเป็น South Korea ครับเกาหลีใต้ โดยเฉพาะซัมซุงแล้วก็ เอส เค ทู ชิปเหล่านี้ที่เป็นที่จีนจะเป็นผู้สั่งซื้อเหมือนกับที่ญี่ปุ่นเช่นเดียวกันฉันไม่แปลกใจเลยครับ เงินทุนถึงไหลบ่า ที เอส เอ็ม ซี ก็โดนจีนแบนเหมือนกัน ไม่สั่งซื้อเลย นี่คือภาพรวมถึงต้องเลื่อนการลงทุนไปที่ญี่ปุ่น แปดพัน ล้านเหรียญ แล้วก็ ที เอส เอ็ม ซี ก็ไปลงทุนในอเมริกา เจ็ดพัน ล้านเหรียญ ขณะที่ทุกคน diversify แล้วมาทั้งในเอเชียไปลงในมาเลเซีย สี่ห้าพัน ล้านเหรียญสำหรับ ที เอส เอ็ม ซี แล้วก็คงมีบางส่วนแล้วเหมือนกับ Foxconn ซึ่งมาลงทุนในไทยเมื่อปีที่แล้ว และกำลังจะลงทุนต่อในของเวียดนามเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วอาจจะไปอินเดีย แล้วก็มาทั้งของ Southeast Asia แถบนี้คือมาเลเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม แล้วก็ฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซีย มาแย่งชิงกันครับ เรามีskilling ในเรื่องของ tech เอ ไอ สูงมาก เทียบกับเวียดนามนะครับ ถึงแม้เวียดนามนี่เขาขาดแคลนเรื่องของแรงงานกับเทคโนโลยีกับอิเล็กทริกต่างนี้ เราแต่เรามีผู้เชี่ยวชาญเยอะมาก เราความได้เปรียบ กลับมาดูตรงนี้นะครับ Asset Allocation ยังยืนยันว่าการลงทุนนั้นไหลบ่า ญี่ปุ่นก็ยัง จี ดี พี เติบโตแกร่งเหมือนกับจีนนะครับ นี่จะมีโอกาสสูง ห้าเปอร์เซ็นต์แน่นอน จี ดี พี ฉันไม่แปลกใจทั้ง ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ ยู เอ็น ก็ได้บอกแล้ว ในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าในระยะ สิบ สิบ ปีจากนี้ สงครามชิปเซมิคอนดักเตอร์เทคโนโลยี เอ ไอ จะเป็นหัวข้อและหยุดยั้งเรื่อง supply chain จะมีผลกระทบ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์นี่คือ ไอ เอ็ม เอฟ ขณะที่ ยู เอ็น ก็เช่นเดียวกันว่าสงครามดิจิตอลชิปต่างๆ จะเติบโตจะขาดแคลน เพราะก่อสงครามหนักยิ่งขึ้น ฉะนั้น sector นี้แหละครับเป็นไฮไลท์ที่จะเติบโตตลอดทศวรรษนี้ยังยืนยัน กลับมาดูลงทุนและประเทศไทยให้ดีครับ เรื่องของ globalize นั้นจบสิ้นไม่ค่อยมีอะไรแค่เฝ้าติดตาม สงครามนั้นก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ หลังจากเสียบักหมุดไปแล้ว บักหมุดมีปัญหาหนักนะครับ มีเรื่องของ supply ในเรื่องของสินแร่เกลือ แล้วก็ยิปซัมนี่คือวักเนอร์ยึดได้แล้วก็ขอบริษัทสองบริษัทนี้ไปบริหารจัดการปูตินก็ยกให้ นี่คือชัดเจนครับ นี่คือความพ่ายแพ้ของยุโรปของอเมริกา ถึงพุ่งเป้ามาที่จีน จะตั้งฐานทัพทั้งนาโต้ที่ญี่ปุ่นเอ่ยหลายอย่าง แต่South China Sea นั้นโดยเฉพาะอาเซียนต้องวางตัวเป็นกลางให้ดี โดยเฉพาะประเทศไทยครับ หัวหอกอยู่ตรงนี้มาดูประเทศไทย การเมืองครับกกตเริ่มรับรองได้แล้วตั้งแต่สิ้นเดือนหรือต้นเดือนหน้า อย่างช้าถึง สิบสาม กรกฎาคมและตามไทม์ไลน์ที่รองนายกได้เปิดเผยมาวิษณุเครืองามนะครับ จะมีไทม์ไลน์ ยี่สิบห้า เลือกประธานสภา แล้วก็ถวายสัตย์ ยี่สิบหก แล้วค่อยมาเลือกไทม์ไลน์นายกรัฐมนตรีในวันที่ สาม สิงหา แล้วก็ ตั้งคณะรัฐมนตรี สิบ และ สิบเอ็ด สิงหาถวายสัตย์ปฏิญาณ นี่คือตามไทม์ไลน์นี่คือผลดีสำหรับการเมืองและเศรษฐกิจประเทศไทย เลือกกันลงทุนให้ดี ยังยืนยันว่าเป็น opportunity กองทุนมีเงินเป็นแสนล้านสำรองอยู่แล้วซื้อเข้าไปนะครับฝรั่งถึงแม้จะ short มา แปดหมื่น ล้านแล้ว ปีแล้วเขาซื้อไป สองหมื่นสี่พัน ล้าน เท่ากับหนึ่งในสามแล้ว จะขายต่อหรือไม่ก็แล้วแต่เขาเพราะเขาได้arbitrage จากค่าเงินบาท สามสิบสอง ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า นี่คือภาพรวม เพราะยังไงซะ เรื่องของการเมืองปัญหาขลุกขลิกเรื่องของนโยบายกกตต้องรีบส่งเรื่องของคุณพิธาที่โดนหุ้น ไอ ที วี ถ้าตามบทกฎหมายแล้วก็คงจะโดนแต่ก็ให้ตัดสินใจออกมาไม่ใช่ไปเซาเสียงนายกแล้วจะมีปัญหาในเรื่องของเมื่อศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องแล้วจะแขวนไปตลอดถึง แปดเก้า เดือนมันจะเคว้งนะครับไม่มีนายกไม่มีคณะรัฐมนตรีนี่คือปัญหาหนัก นี่คือปัญหาของเมืองไทยทำไมฝรั่งถึงได้ short ก็เป็นจังหวะของพอร์ตไทยต้องซื้อแหละครับซื้อเข้าไปครับ Banking ยังยืนยันเป็นจังหวะนะครับ K-Bank บี บี แอล เอส ซี บี เค ที บี ที ที บี Tisco เค เค เลือกเอาที่ชอบตัวไหนขณะที่ Energy นั้นแน่นอน supply มันจะต้องถูกดูดไปโดยที่สำรองของอเมริกา สองร้อย ล้านบาร์เรลและของยุโรปเอง ห้าสิบ หกสิบ ล้านบาร์เรลนั้นซื้อไปครบหรือยังฉะนั้นตะวันออกกลางเขารวมเป็นหนึ่งแพ็คเดียวเขาไม่มี conflict เขาจะคุมเรื่องของ pricing ได้ฉะนั้นครึ่งปีหลัง แปดสิบห้า เหรียญได้ได้อยู่แล้วนี่คือภาพรวมขณะนี้ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบหก upside อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเกมของการเล่นโสโผและกลุ่ม Energy แต่ยังไงซะ Supply Chain มันต้องเปลี่ยนซาอุถึงได้เปลี่ยนธุรกิจมาเป็นเรื่องของ อี เอส จี ธุรกิจของ ในเรื่องของพลังงานทดแทนในเรื่องแสงอาทิตย์พลังงานลม เป็นไฮไลท์นะครับคาร์บอน คาร์บอนเครดิตแล้วครับที่จะเติบโตเลือกหุ้นที่เป็นคาร์บอนเครดิตให้ดีนะครับซื้อเข้าพอร์ตมันจะเติบโตแกร่งมากในปีหน้าสองปีข้างหน้าจำที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือภาพรวมยังยืนยันหุ้น อี เอส จี ในตลาดมีไม่กี่ตัวและทุกคนกำลัง diversify แนะนำให้แล้วผมจะมาแนะนำให้ในอนาคตแต่โดยภาพรวมแล้วการท่องเที่ยวเติบโตแกร่งและการส่งออกของไทยพึ่งส่งออกปีนี้อาจจะยังไม่ดีแต่การท่องเที่ยวมาชดเชยทำให้ดีมากเศรษฐกิจไทยน่าจะโตได้ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างต่ำๆนี่คือภาพรวมที่ทุกคนถึงเลือก Invest Overweight Thailand Market พร้อมกันไปนี่คือภาพรวมศึกษาให้ดีนะครับจำเป็นยืนยันและกลุ่มที่จะเติบโต Domestic Play ของทุกอย่างนั้นก็จะเติบโตแต่เลือกไฮไลท์ Semiconductor Chip ยังยืนยันนะครับฮาน่าเก็บเข้าไป Qualcomm จะดีเพราะเดลต้าเป็นของไต้หวันฮาน่าเป็นชิปของฮ่องกงเป็นภายใต้ของจีนศึกษาแล้วแล้วได้บอกนี่คือภาพรวมยังยืนยันว่าสิ้นปี index เดือนหน้านั้นน่าจะเบรก หนึ่งพันหกร้อย ไปอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุดและในครึ่งปีหลัง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จุดสวัสดีครับ